ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปย่างอุทยานอนุสรณ์สถานซาบังครับ ที่เที่ยวนี่งามคักครับ อยู่ใกล้แคมป์ผมเลยครับ มาแล่นมาปั่นจักรยานเล่น พาครอบครัวมาเที่ยวทะเลครับ
เขาอยู่หม่องท่องเที่ยวกันครับตัวเนี้ยอหย่างวะ
ไปแล้วครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ เฮ็ดเพจ เฮ็ดช่อง YouTube ต่อแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ
บอกว่าเขาจะขึ้นไปที่หลังอ่ะ